สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสืบสกุลพันธ์ดีนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษเนื่องในโอกาสพิเศษวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับกับการจัดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 9 เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับกิจกรรมในโอกาสอันดีนี้จะมีประมุขสงฆ์มีผู้นำชาวพุทธรวมถึงปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาจำนวนมากจากทั่วโลกเลยนะครับที่จะได้มาร่วมระดมความคิดเห็นร่วมกันในการช่วยลดความขัดแย้งของสังคมโลกและแน่นอนนะครับเราได้รับทราบกันไปแล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้ทุกคนบนโลกใบนี้ต่างให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเราเห็นบุคคลหลายบุคคลในต่างประเทศรวมถึงในประเทศไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาและสิ่งสำคัญที่บุคคลเหล่านี้ทำได้ก็คือการเผยแผ่ความดีตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โลกนี้อยู่บนเส้นทางแห่งความดีและความสงบสุขนั่นเองนะครับและในโอกาสพิเศษอันดีนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับฟังการสนทนาธรรมนะครับจากพระเดชพระคุณพระพรหมสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารท่านเป็นผู้รับผิดชอบงานพระธรรมทูตสายยุโรปและกลุ่มสแกนดิเนเวียนะครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณครับ ต้องนมัสการพระคุณเจ้านะครับต้องเรียนถามถึงความสำคัญและก็บทบาทของพระพุทธศาสนาที่มีต่อนานาชาติโดยเฉพาะเนื่องในวันวิสาขบูชาซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาและวันสำคัญของโลกด้วยครับ
วันวิสาขบูชาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเป็นวันเฉพาะของชาวพุทธ แต่ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อ ชาวโลกไปแล้ว
ครับ
เนื่องด้วย สหประชาชาติเนี่ยให้ความยอมรับว่าวันวิสาขะเป็นวันสำคัญของโลก ดังนั้นเนี่ยชาวไทยชาวพุทธโดยเฉพาะชาวพุทธของเรานี่ถือว่าเป็นความโชคดีที่เรามีพระพุทธศาสนา
ครับ
และในขณะเดียวกันเราก็ให้ความเคารพนับถือมาเป็นตั้งแต่บรรพบุรุษสู่ปัจจุบัน จากนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยพุทธศาสนาให้ความร่มเย็นเป็นสุขต่อชาวโลก จึงได้รวบรวมกันหลายประเทศหลายอาณานิคมยกย่อง
ครับ
พระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้น ให้มีความสำคัญเกิดขึ้นว่าพุทธศาสนาเนี่ยให้ความร่มเย็น
ครับ
ให้ความสันติภาพที่จะให้สังคมมนุษย์อยู่กันอย่างมีความสุข งดเว้นการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วก็ อันดับสุดท้ายก็คือว่าให้มนุษย์เนี่ยได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ นำจิตใจ ที่จะ ปฏิบัติต่างๆเนี่ย ไปสู่ ในเรื่องของความสุขของชีวิตนั่นเอง
ครับวันสำคัญของโลกวันวิสาขบูชาดังนั้นชาวพุทธที่อยู่ในทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างไรบ้างครับท่าน
เมื่อมีวันนี้เกิดขึ้นเนี่ย หลายๆประเทศก็จะมารวมกันจัดงาน วิสาขะโดยเฉพาะที่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางในการที่จะจัดงานวิสาขะ ที่จะมีชาวโลกมีผู้แทนของแต่ละประเทศ
ครับ
เข้ามาจัดกิจกรรมร่วมกันทุกปีโดยเฉพาะปีนี้ก็จะจัดกันอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างปีนี้ก็เป็นปีที่ตรงกับปี พุทธยันตีด้วย
ครับ
รัฐบาลของไทย ก็จะให้การสนับสนุน ในการที่จะจัดงานดูให้สมเกียรติแล้วก็ยิ่งใหญ่ทำให้มีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับปีพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้นี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับท่าน
ก็เกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ที่ตรัสรู้ได้ครบรอบ ตามที่วาระที่ถึงในปีนี้นั่นนะฮะเมื่อถึง วาระอย่างนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งชาวพุทธทั่วโลกเห็นความสำคัญ
ครับ
ก็อยากจะยกย่องในเรื่องของการตรัสรู้ให้มีความหมายมากขึ้นนั่นเอง
ครับ
เมื่อมีวันสำคัญอย่างนี้เกิดขึ้นเราชาวพุทธ เป็นศิษย์ตถาคต
ครับ
มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้น
ครับ
เราก็ควรจะแสดงออกร่วมกันว่าวันสำคัญของพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วอย่างน้อยๆก็ได้แสดงออกไปว่าเราคือชาวพุทธ
ครับ ครับพระคุณเจ้าบอกว่างานครั้งนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดมีความยิ่งใหญ่จะมีความสำคัญอย่างไรบ้างที่จะเกิดขึ้นในงานนี้ครับ
อันดับแรกเนี่ย ชาว พุทธมาทั่วโลกแล้ว
ครับ
หมายถึงผู้แทนของแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
เรามาร่วมกันจัดงานก่อน
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะรัฐบาลแม่งานของประเทศไทยคือรัฐบาลต้องให้การสนับสนุนและส่งเสริมถือว่าเป็นวาระพิเศษของรัฐบาลเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็มีความสำคัญเกิดขึ้นได้ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนั่นเอง
ครับ ครับในส่วนของคณะสงฆ์ไทยเองซึ่งถือว่าเป็นคณะที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแผ่ในประเทศไทย และในต่างประเทศด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ในประเทศไทยเวลานี้เรามีเรียกว่าพระธรรมทูต
ครับ ครับ
ส่งไปทั่วโลกนะ
ครับ
ไม่จะเห็นว่าเวลานี้พระสงฆ์เรียกว่าพระธรรมทูตเนี่ยไปปฏิบัติงานทั่วโลก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอาณาเขตไหนเนี่ย เมื่อเรา ไปยุโรปเราไปอเมริกาเราก็จะได้รับว่ามีวัดวาอารามมีพระสงฆ์ไปปฏิบัติงานซึ่งเวลานี้พระท่านออกไปทำงานกันมากมายเหลือเกิน
ครับ ครับ
คือไปด้วยพลังทำหน้าที่ของผู้เผยแพร่
ครับ
พระที่เข้าไปในประเทศนั้นๆก็ถือว่าไปมีศักยภาพสูงเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าไปแล้วเนี่ยไปอยู่ร่วมกับประชาชนของประเทศนั้นอย่างดี
ครับ อืมครับ
แล้วก็ประเทศนั้นก็ให้ความส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็มา นับถือพุทธศาสนามากขึ้น
ครับ
เราจะเห็นว่าประเทศอิตาลี
ครับ
ที่มีสำนักวาติกันเป็นศูนย์กลางของโลกเหมือนกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันพุทธศาสนาของเราคือวัดของเราพระของเราไปทำงานที่นั่นเนี่ย ก็ยังได้รับการตอบรับ ในการที่จะให้พระพุทธศาสนาของเรานี่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเขา
ครับ
แล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับศาสนาของเขามากขึ้น
ครับ
มีการสำคัญในการทำงานร่วมกันมากขึ้น ก็แสดงว่าพุทธศาสนาของเรา ไปที่ไหนหรือว่าพระธรรมทูตของเราไปที่ไหนก็มีความหมายต่อประเทศนั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยด้วยกัน
ครับ
แต่ว่ายังเข้าถึงประชาชนของเขาด้วยแล้วก็ยังเข้าถึงในส่วนของบ้านเมืองเขาด้วย
ครับ นี่คือบทบาทของพระธรรมทูตเป็นบทบาทที่สำคัญยิ่งในการเผยแผ่ไปทั่วโลกสำหรับความร่วมมือของพระสงฆ์ไทยเองกับพระสงฆ์ต่างประเทศทั้งที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมที่ประเทศไทยเองกับทั้งที่เขาได้กลับไปเผยแผ่ กิจกรรมเหล่านี้ในต่างประเทศสำเร็จผลยังไงบ้างครับ
คือพระที่จะออกไปแต่ละองค์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กว่าจะได้บุคลากรแต่ละองค์ออกไป
ครับ
ต้องผ่านการอบรมหลายขั้นตอน
ครับ
กว่าจะได้ไปปฏิบัติงาน
ครับ
เมื่อไปปฏิบัติงานจริงแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันอีก
ครับ
ไม่ใช่สบายอย่างที่บางคนคิด
ครับ
ท่านจะต้องทำหน้าที่ตั้งแต่ลูกศิษย์วัดจนกระทั่งเป็นเจ้าอาวาส
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระที่ปฏิบัติงานพระธรรมทูตต้องอันดับแรกคือต้องช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
ได้ก่อน
ครับ
แล้วก็ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับแต่สิ่งที่ยึดมั่นคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ถูกต้องถ้าหากว่าท่านไม่อุทิศชีวิตหมายถึงว่าบวชมาก็ต้องอุทิศแล้วว่าเพื่อพุทธศาสนา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องคิดว่าเพื่อทำงานเพื่อพุทธศาสนาอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องคิดหลายเรื่องเหมือนกัน
ปัจจุบันนี้ชาวพุทธให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาความสำคัญในการเข้าวัดมากน้อยขนาดไหนครับ
ของในไทยเวลานี้คุณบุ๊กเห็นแล้วนี่ว่า
ครับ
คนไทยเราเวลานี้ โดยเฉพาะรุ่นคุณบุ๊กนี่นะ
ครับ
จาก เมื่อก่อนนี้ถ้าเราย้อนกลับมาสัก5 ปีก่อน
ครับ
ก็จะเห็นว่ารุ่นคุณบุ๊กนี่จะไม่ค่อยเข้าวัดเท่าไหร่
ช่วงนั้นจะห่างหายไป
ใช่
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ จาก5 ปีย้อนหลังกลับมาเนี่ย งานกิจกรรมต่างๆของศาสนา
ครับ
โดยเฉพาะวันสำคัญที่จะมาถึงเนี่ยอย่างวันวิสาขะเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆรุ่นคุณบุ๊กนี่มาแล้ว
ครับ
เป็นมาถึงแม้จะไม่เข้าใจเรื่องศาสนาเลยแต่ก็ได้รู้ว่าการเวียนเทียนเพื่ออะไร
ครับ ครับ
แล้วก็ มาวัดเพื่ออะไรเนี่ย รู้แล้วใช่ไหมถึงแม้ว่าเอาคิดว่ามาเพื่อแฟชั่นก็ยังดีแต่ว่าขอให้มาแล้วเนี่ยได้เข้ามาสู่บรรยากาศแห่งการเป็นบุญเป็นกุศลแทนที่จะไม่เข้าเทคก็ถือว่าดีแล้ว
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมเข้ามาวัดทำจิตใจให้ สบายแค่1 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของชาวพุทธของประเทศนะถ้าหากว่าคน เรามีจิตใจอ่อนโยนขึ้นในเรื่องของศาสนา
ครับ
วัยรุ่นไม่หันไปทางอบายมุข
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ เรียกคุณธรรมจริยธรรมที่เราพูดถึงกันบ่อยๆที่บอกว่าเด็กรุ่นนี้ไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมองข้ามจุดนี้ไป
ครับ
หันกลับมาให้ว่าแม้แต่ คนวัยคุณบุ๊กหรือรุ่นน้องคุณบุ๊กเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจหน่อยก็ดีถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับตอนนี้กำลังของชาวพุทธในต่างประเทศนี้มีความเข้มแข็งมากน้อยขนาดไหนฮะ
แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ถ้าเราไปดูอย่างอเมริกานี่ วัดวารามโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นพลังสำคัญที่มากและแค่เข้มแข็งก็คงจะเป็นทางยุโรปแล้วก็แถบสแกนดิเนเวีย
ครับ
แถบนี้ก็ถือว่ามั่นคงมากขึ้นเพราะว่าชาวไทยของเราที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยศรัทธาส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ให้การสนับสนุนกันอย่างเต็มที่
ครับ ครับ ครับ
ฮะ
ตอนนี้นอกจากเราจะเห็นชาวพุทธเองที่เคารพนับถือพระพุทธศาสนาแล้วเราเห็นชาวยุโรปชาวอเมริกันที่เข้ามาบวชเรียนกันเยอะขึ้นท่านมีความเห็นอย่างไรบ้าง
นี่แหละที่ว่าที่ปรารภกันเมื่อกี้ก็คือว่าเนี่ยส่วนนี้ส่วนดี
ครับ
คือเมื่อพุทธศาสนาไปที่ไหนเนี่ยประชาชนในประเทศนั้นก็ให้การตอบรับนับถือพุทธศาสนามากขึ้นนั่นเอง
ครับ
นอกจากมานับถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเขายังส่งเสริมที่จะให้มีความมั่นคงเกิดขึ้น
ครับ
มากขึ้นด้วย ที่นอร์เวย์นี่เวลานี้ เรามีวัดอยู่ประมาณ2แห่ง
อืมครับ
แต่ว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนเกือบ ถ้าพูดถึงวัดก็คงถึง 60% นะ
ครับ
คนไทยเราไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
ครับ
ในที่สุดก็คือวัดเพราะฉะนั้นวัดเนี่ยก็คือบ้านหลังที่สองของคนไทยเรานี่เองคือจากบ้านที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ ครับ
แม้จะมีไปอยู่บ้านในเมืองนอกที่มีบ้านอยู่ความอบอุ่นมันก็ไม่เหมือนกับวัดสุดท้ายก็คือต้องมีวัดเป็นที่รองรับแห่งจิตใจนั่นเอง
ครับ คือมีที่พึ่งทั้งทางใจและทางกายด้วยแม้จะอยู่ไกลประเทศไกลบ้านไกลบ้านเกิดทีนี้ย้อนกลับมาถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ก็คือเราที่มีความต้องการที่จะลดความขัดแย้งโลกสร้างสันติสุขให้โลกพระพุทธศาสนาจะมีส่วนสำคัญในการสร้างสันติสุขให้โลกยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ พุทธศาสนาเนี่ยหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นก็คือว่า ท่าน สอนให้คนรักกัน
ครับ
ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน วันนี้ก็ตรงกับเรื่องของความเป็น มนุษย์การเป็นสังคมการเป็นประเทศที่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ครับ
สุดท้ายของความสุขของมนุษย์ ก็คือ การไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ครับ
เป็นก็ตรงกับหลักคำสอนทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักคำสอนทางพุทธศาสนาก็จึงไปตรงกับการไม่เบียดเบียนกันนั่นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากโลกเราทั้งโลกหรือ หมายถึงประชาชนทั้งโลกนี่นะ
ครับ
งดเว้นในการไม่เบียดเบียนกันแน่นอนว่าโลกเราเนี่ยมีความสุข
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าโลกเราค่อนข้างจะมีปัญหา
ครับ
ในการขัดแย้งสูงไม่ว่าในประเทศเดียวกันก็ดี
ครับ
หรือคนละประเทศก็ดีเพราะฉะนั้นจะนำหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปนำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าโลกเรามีความสุขร่วมกันแน่นอน
ครับต่างประเทศเขามีตามวัฒนธรรมก็คือวันแห่งความรัก
ใช่
วาเลนไทน์ของเราวันวิสาขบูชาถือเป็นวันแห่งความรัก
ใช่
ตรงนี้อยากจะบอกอะไรให้ชาวพุทธเนี่ยรักในพระพุทธศาสนายิ่งขึ้นครับ
เราเพียงแต่ว่านำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปประพฤติไปปฏิบัติ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องรักตัวเองด้วยเพราะว่านำชีวิตไปสู่ในสิ่งที่ดีในขณะเดียวกันก็ได้รักเพื่อนมนุษย์
ครับ ครับ
ด้วยกันรักพ่อรักแม่รักตั้งแต่ผู้ใกล้ชิดลงไป
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องความสุขที่เราจะได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานี่เอง
ครับ อยากจะให้ท่านเชิญชวนสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวโลกเนี่ยแหละครับที่จะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่9เป็นครั้งที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง ท่านอยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนอย่างไรบ้างครับ
ก็ในวาระที่วันวิสาขะจะมาถึงถือว่าเป็นวันสำคัญของโลกไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ในนามเรา ชาวไทยที่เป็นเจ้าของประเทศ
ครับ
ที่เป็นชาวพุทธ โลกเขายกย่องเรา
ครับ
ว่าประเทศไทย ว่าพุทธศาสนาเป็นวันสำคัญของโลกในฐานะที่เราเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ
ครับ ครับ
เราต้องให้ความสำคัญต่อตัวเอง
เป็นตัวอย่างนะ
ถูกต้องเพราะว่าชาวโลกเขายกย่องเรา
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ยกย่องตัวเองไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
เราต้องยกย่องให้ความสำคัญว่าโลกเขายกย่องเราแล้วเนี่ย
ครับ
เรานิ่งเฉยไม่ได้แล้ว
ครับ
เราต้องออกมาแสดงให้เห็นว่าเรา มีความสำคัญต่อชาวพุทธ
ครับ
ด้วยกัน
อยากให้พระคุณเจ้าเน้นย้ำให้ชาวพุทธเองชาวไทยเอง ช่วยกันยืนหยัดเรื่องของพระพุทธศาสนาต่อไปครับ
ก็เป็นเรื่องที่ คุณบุ๊กปรารภดีเพราะฉะนั้นต้องฝากคุณบุ๊กว่าในยุคของคุณบุ๊กวัยรุ่นอย่างเงี้ยต้องออกมาให้มากขึ้น
ครับ ครับ
รุ่นคุณบุ๊กเนี่ย เป็นรุ่นใหม่
ครับ
อย่างนี้แก่ละเมื่อจะหมดรุ่นแล้วต้องรุ่นนี้สืบต่อนะเพราะฉะนั้นพยายามช่วยกันส่งข่าวสารอันเนี้ยว่าโลกเขายกย่องเราแล้วเพราะฉะนั้นเราควรยกย่องเรายังไง
ครับ ครับ
ฮะ
ตรงนี้เองเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คำมั่นสัญญาว่าผมจะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป
ฮะ
รวมถึงบุคคลท่านอื่นๆด้วยผมก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้พระพุทธศาสนาช่วยเราได้ในทุกด้าน
ฮะ ถูกต้อง
โดยเฉพาะในยุคที่มีปัญหาหลายๆด้าน
ฮะ
เข้ามาประเดประดัง
ฮะ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณผู้ชมนะครับได้ รับทราบ ธรรมะและก็ข้อคิดต่างๆนะครับจากพระคุณเจ้าไปแล้วนะฮะสิ่งที่พระคุณเจ้าเน้นย้ำก็คือเราต้องนับถือตัวเองก่อนเราต้องเคารพในตัวเองก่อนเราถึงจะช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีนะครับและก็แน่นอนในโลกยุคปัจจุบันที่มีปัญหาความขัดแย้งมากมายนะครับหากเรานับถือตัวเองหากเราดูแลตัวเองได้แล้วนะครับเราจะเป็นคนหนึ่งนี่แหละครับที่จะช่วยดูแลสังคมดูแลประเทศชาติและก็ดูแลโลกนี้ต่อไปตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ในส่วนของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าพระพรหมสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับและก็ท่านเป็นผู้รับผิดชอบงานพระธรรมทูตสายยุโรปและกลุ่มสแกนดิเนเวียด้วยกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับ คุณผู้ชมครับเน้นย้ำกันอีกสักครั้งนะครับในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติครั้งที่ 9 นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้แล้วแน่นอนนะครับพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าท่านบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับคนที่หันมานับถือพระพุทธศาสนามีมากขึ้นแม้แต่ชาวต่างชาติก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญเราชาวไทยซึ่งเป็นชาวพุทธควรจะยึดมั่นในหลักปฏิบัติธรรมะและคำสั่งสอนนี้ไว้อย่าให้แพ้ชาวต่างชาติเขานะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นเข้าไปอยู่ในใจของคนทุกคนซึ่งเป็นคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการพิเศษกับโอกาสพิเศษนี้แล้วนะครับผมต้องลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ